สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเล่นด้วยได้ไหม เอาไปไหนอ่ะ
อ้าว เธอเปิดไมค์ได้เปล่าอ่ะเธอ
ชื่ออะไรกันอ่ะ ฮัลโหล อ่านว่าอะไร
เสื้อเหลืองเปิดไมค์ได้เปล่า
ชื่ออ่านว่าอะไรอ่ะ
ฮัลโหลเสื้อเหลืองเปิดไมค์ได้เปล่า
เธอ เธอไม่เปิดไมค์อ่ะ เธอจะเล่นเกมด้วยกันได้ยังไงอ่ะ ฮัลโหล หวัดดีเพื่อน มัดมือชกทำไมชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อที่รักครับ
โอ้โห
โอ้โหย เออเรียกเลยนะเราไม่เรียก
<laughs>
เซฟพี่ฟิวนะครับเซฟพี่ฟิวนะครับเซฟพี่ฟิวนะครับ
อะไรนะครับ
ดู stream พี่ทุกวันทีวี
โอ้ ใครนะ อะไรนะ
มดอะไรกัดเจ็บที่สุด
มัทรยิต เย้
อื้อหือ
ถูกเปล่า
ถูกต้อง
ธรรมดา
เรามีอีกคำถามหนึ่ง
จัดมา คุยกันสองคน
square root สาม square root สามส่วน h เท่ากับเท่าไหร่
ไม่รู้ ตกเลข
ต้นไม้ตายเพราะสามเท่ากับ
เอา
tree หาร h ก็จะเหลือ tree ต้นไม้
กากากา กา
มันลงช้ากันเหลือเกินมันลงช้ากันเหลือเกินมาเลดสวย
เรียบร้อย
โอ๊ตแปลว่าสิ อุ๊ยบนฟ้าบน
โลที่แปลว่าไหล
บนฟ้าเพื่อนบนฟ้า
ไหล
ทำไมเราตกลงมาข้างล่างอ่ะ
ลงมาข้างล่างผมไม่ไปช้าละผมมีแต่สนาม
เฮ้ย เพื่อนได้เอาชนะยิงมันจิรออะไรล่ะ
อะไรนะเดียวก็แตกแล้ว
อยู่ไหนเจ็บสุด
อะไรนะอะไรไม่บาเลต
โอ้ยก็แค่บาเลต
เพื่อนเป็นคนที่ไหนทำไมเหนื่อยจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะสินั่น
ผมคนกลาง
คนเลยนะ
เอ้ยมานี่มานี่ชาร์จเลยชาร์จเลย เอ็ม หกสิบ ชาร์จเนี่ยจังหวะเนี้ย กัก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 ที่ไหน
ไหนไหน ใส่เลยใส่เลย
ถอยเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย บวกดีรออะไรอ่ะ
โอ้โห
มาแล้ว ปงปังปงปัง
ไงไง เอ็ม หกสิบ
ปงปังปงปังปงปงปังปงปงปัง
ผมพี่เก็บไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ฉันมา โอ้โห ตกใจ
ใครเล่นบา
หลอด
ผมเริ่มไม่อยากเล่นแล้วอะ
อยากได้
ตองโค้งผม skin เท่ปะ ตองโค้งผม skin เท่ปะ
ยอดเลย โอ้โห ว้า วกินอะไรหรอ แอปเปิ้ล
จะกินไม้
อยากได้ค่าของแต่งครับ
อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้แต่เกือบตายเมื่อกี้ ซอย
อุ้ยชิบหายละ
มีคนเหรอ
คนคนเพื่อน
ไหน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  ผมโชว์สตูดเคเคเวลสามไปดู
ค่ามัน เพื่อน เอ เค เวลสามไหนโชว์ดิ
ผมตาย ตายช่วยผมด้วยนะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอเคแต่เพื่อนก็จะน็อกนั่นแหละ
หมดตี้ หรือเปล่า
อ่าเรียบร้อยหมดแล้วหมดนะ เหมือนจะหมด
ครับ
เออวิ่งเข้า
เอ้า
เข้า
เอาป้อมมีเหรอ
ป้อมเจ็บ
เอ้าไหนบอกไม่ใช่ป้อม
งั้นเราต้องเอาให้ตาย
ป้อมมีป้อมเจ็บ โอ้เพื่อนจะขับรถชนเราทำไมเนี่ยยิงมันไปนัดละสี่สิบเพื่อน น้องชาร์จ โอเครู้เรื่อง
ทำไมเพื่อนไม่ตายเร็วๆ
ใครโทรมา เออ
ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
มันมีขวานมันมีในโรงงาน
เอาว่ะโดนโรงงานยิงอีกอ่ะ
โรงงานตี้แต่ไม่เป็นไรผมเปล่า
โอ๊ยไอ้ป้อมนั้นน็อกไปหลายรอบละ
ใช่ใช่
ระวังหลังโรงงานนะ สองตัวหนู
เอ้ยเหลือตัวเหลือตัวไม่
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอเคละ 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 เดี๋ยวเรามา
น้องได้ไงเนี่ย
โอ้โห
โอ้ my god เออ
โอ้โหเละชิต พี่ต้องทำยังไงอะเนี่ย
มันหลบไม่พ้นน่ะ
เพื่อนมึงโดนระเบิดเหรอวะวีนไม่ช่วยกูดิ
อ่าแต่ว่ามันไม่โผล่อ่ะ
เก้า ใส่ เสียงคีย์บอร์ดใครวะเสียงคีย์บอร์ดใครวะ มันดังมากเลยนะ
ขอโทษครับ
ผมเจอละตามในกาฟาเรนไฮต์
สวยเจ๊ว้าว
สิบสี่องศา
มีอีกมีอีก
มีอีกมีอีก
ปัดขวาระหว่างหมด ปุ้มแตกไม่แตก เพราะไม่มีโล่ เบลสาม
โอ้ยมันวับ มันวับมันวับ
ว้ายอะไรของพี่วะ
มันวับ <laughs> แต่เพื่อนอายุเท่าไหร่อ่ะเพื่อน
อายุสิบห้าครับผม
ฮะฮะฮะโอ้เสียงนึกว่าสักสักยี่สิบห้า
สิบห้ายี่สิบห้า
ก็เสียงเหมือนยี่สิบห้า
เอ้ยเหลือเหลือสามคนอ่ะเดี๋ยวผมจัดการมันให้หมดเลย
ได้เพื่อนได้ เฮ้ย
โอ้ย
อะไรแตกแตกอันนี้อะไรเขาเรียกแตกใน ใช่ไหมเพื่อนอ่ะโดนระเบิดตัวเองอ่ะโดนระเบิดตัวเองสวย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนรู้จักพี่จัดไหม
รู้จักครับ
อืมแล้วเพื่อนไม่รู้จักพี่จัดหรอ
เครียด
หัวจะปวด
จะปวดแล้วตอนนี้ปวดจริง
ถ้าเพื่อนรู้จักพี่จัด เพื่อนก็ต้องรู้จักพี่จัดสิ ใช่ไหมซัมเมอร์
จัดจัดไหน
ใช่ไหมซัมเมอร์
ใช่ครับ
เออซัมเมอร์รู้จักพี่จัดไหม
รู้จักครับ
<laughs> ซัมเมอร์รู้จักพี่แล้วใช่ไหม
ทำไง รู้จักพี่วิวด้วย
ใช่ไหม
วิวครับ
<laughs> ขอบคุณที่มาเล่นด้วยครับ